สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเก็บผักกันไม่ว่าจะได้มากหรือน้อย อย่างน้อยก็ขอให้ได้สักนิดนะครับ ก็เริ่มการเก็บผักได้ อันนี้ก็เป็นเคล ไดโนเสาร์นะครับ เก็บไว้เหลือนิดหน่อยพอเหลือนิดหน่อย ตำลึง หัวตะเค็ดฮาวาย เรามีสวยเชียว ผักขม ยอดคะน้าชยา สะเดาบาเลน มะนาว พริก อันนี้พริก กะเหรี่ยง พริกจินดากับมด ดอกอัญชัน ยานาง และทั้งหมดนี้ก็คือผักที่เราเก็บได้ในวันนี้ครับ ผักสวนครัวอยู่ที่หลังบ้าน ขอบคุณรับชมครับ